ตัวเก่าที่ว่าดีแล้วเนี่ยตัวใหม่ดีกว่าเยอะมากนะคะและเนื้อสัมผัสจะเป็นเนื้อสีใสๆแบบนี้นะคะทาแล้วไม่เหนียวหน้าไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะแทจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าเนื้อเซรั่มจะซึมลงผิวเราได้อย่างรวดเร็วนะคะเหมาะสําหรับคนเป็นสิวใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะที่สาคัญคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากเลยนะคะ คือชอบมากๆอ่ะหลังจากที่เราใช้ไปในครั้งแรกเลยอ่ะคือแบบเราเห็นผลลัพธ์มาเลยว่าอิ่มน้ําแล้วก็อิ่มฟูมากๆนะคะ ตัวนี้มิวได้ลองใช้มาสักระยะนึงแล้วแลวมิวรู้สึกว่าเขาเห็นผลจริงๆเนาะทาให้หน้าเราอิ่มฟูและเต่งตึงขึ้นด้วยนะคะนี่คือหลังใช้ทันทีก็จะรู้สึกได้เลยนะคะว่าหน้ามันเด้งอิ่มฟูขึ้นนะคะความรู้สึกที่เนื้อเซรัม่มซึมเข้าสู่ผิวจะรู้สึกได้ทันทีเลยคะ่ะว่าผิวชุ่มชื้นเป็นขวดที่สี่แล้วนะคะผลลัพธ์ที่ตาม,มาคือว่าพวกริ้วรอยล่องลึกอะไรของส้มมันมันตื้นขึ้น